เมียเราผู้จัดการ
พ่อ
ไม่หยัง
หมาขี่รถดิ
หมาขี่รถอีงบาทนี่
หมาขี่รถอีหลีบ่ดิดิ
เอากระเพาะกระซื้อหาเจ็ดเจ็ดหาเด้
อีหลีบ่ล่ะหมาขี่รถแหม
โอ้นี่เดี๋ยวหมาขี่รถตัวนี้ผู้จัดการนี่ โอ้ไม่หยังจัดป่อง
เฮ้ยยาเฮ้ยยาเฮ้ยเฮ้ย
มันหยัง
เอาช่องใบแล้วครับช่องใบ
อย่าเบ้าเล่นได้เอา
เอากะอีแล้วคู่คู่คู่บา
ใส่ เฮ้ยนึกเลขล่างนึกแผดแล้ว
เอา
เลขล่างตรึดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เลขหน้าพร้อมบาทนี่
ทั้งทั้งไหน
นี่
เฮ้ยสามศูนย์หก
เลข เลขหน้าพร้อมบาทแต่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 
เอามาได้ใส่
อืม ฮะเอา
สิบแปดมาได้ใส่อีพอ
เพิ่นมาขายมือนั่นเหลือใบเดียวพอดี
สิบแปด
แม่นครับ
แล้วสามศูนย์หกมาได้ใส่บัตรนี่สามสี่แปดดีเด้
ฮะ มันก็เหลือใบเดียวกันก็ได้หยิบเลยล่ะ
ยิบคู่เลยสองร้อย
แม่นครับ ครับแจ๋วเลยล่ะ
เงินไปซื้อนี่
ฮะเงินอายแล้ว
แกเอาเอาสิเดียว
ฮะจังไง
บ่เป็นหยังในฐานะเจะเป็นคนซื้อ
จังไง
บักลาเอาเลยบ่เป็นหยังไอ้เราขึ้นสองร้อยพ่อ
เอาเอาแต่ทั่ว
บ่บ่เบียร์สองขวด
ฮะ เดี๋ยวช้ำก่อน
แก้วพี่น้องแก้ว
แจ๋วได้ครับ
อีหลีตีเย็นนี่
อีหลีเอาไงอีหลีตัวกระเบื้องกินล่ะ
เดี๋ยว สองพันศูนย์หนึ่งแปดเลขล่างหนึ่งแปดแมนหนึ่งแปดครับพี่น้องครับ
อืม อืม
แล้วก็เลขบนสามศูนย์หกเลขหนาอือหื
อืมเต็มบ่ไอ้เต็มเต็มบ่
อ แก้ว
แจ๋ว
ผู้จัดการขึ้นเงินขึ้นเลยบ่
ฮะ
ขึ้นเลยบ่
เขาฮะขึ้นขึ้นไปก็พันขึ้นไปพันแล้วก็รูปแล้ว
ขึ้นเลยบ่ บ่สิขึ้นเลยบ่ถ้าขึ้นผู้จัดการจะขึ้น
ขึ้น
เอาหมาขี่รถ
มาขี่รถขี่น้ำขี่น้ำกันเบิดบ่ได้แล้ว
จะซื้อเจ็ดหานามสกุลย่ายเนาะ
แม่นครับ
นะครับ โอ้ยจันป่องคือหมานแต่ว่า
ฮะ
มันอาจจะว่าสองเจ็ดห้าเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยทำไมท้องเจ็ดหา
จังใดจังมาออกฮะ
ยังว่าฉีออกที่แปดตัวหนึ่ง
พยังงานเป็นไงพยังงาน
อืมจัก
ถามข่าวพยังงานเนี่ย
ฮะ
ฮะ
ถามเขาอยู่พอปะ
เป็นไหนทั้งพี่
อืมคือคือเงียบ
ฮะหัวหน้า
คือเงียบคือเหงาเถอะ
คือนาคือเปียกถือเป้าน้ำซะบ่เป็นไหนล่ะ
เบิด
ฮะ
สองพันลูก
สองพัน
สองพันสอง
เอาลอตเตอรี่มาเยอะเลยนะพี่
ฮะ
ไหนนี่เบื้องนี่เอาขาดเบื้องละบาทบักแม่มันนี่ย่องกับบาทนี่
นี่ บ่ได้กินเงินของกูเนี่ย
โอ้ผู้ใดถือเลขล่าง
นี่เบื้องเอาเบื้องเอา
เออ
แก้วบ่
อืม
ฟ้าเลขหนาพร้อม
นี่แล้วอ่ะมันคือกบมันคือเอิงเงาะเงาะเงาะกบไม่ฟังแต่นอนท่านี่ไหม
เอาเอาเรียกหลังเด็กออกกันไปแนวนี่แหละ
ประประมวลผลเลขมือนี่โอ้จริงๆนะที่จริงสองเจ็ดเจ็ดสองนี่มันมันเลขอันพี่น้องครับบอกซื้อที่จริงอยากซื้ออยู่แต่ว่าเจ้ารายการเบิด
เพราะ
ครับ
เจ้าทุกสมมากมันจะเป็นเจ็ดสองเจ็ดเนาะแต่ว่าสองเจ็ดสองนี่กับผีบ่านั่นถือกันนะ
ครับ
แต่ว่าเลขกันเนี่ยล่ะพ่อบ่ซื้อ
แต่คราวนี้เลขอันมันได้ใส่เลขตัวนี้เจ็ดสองสองเจ็ดเนี่ย
โอ้ยจักมันอันมาจากเสมันอันมาจากหัวใจมันบุญละว่าว่า
โอ้ยก็บอกว่าสองเจ็ดห้าถ้าสองเจ็ดห้าผมจะบอกเลยว่างวดผมจะได้เงินเป็นมาเป็นล้านหนึ่งพี่น้อง ผมเบิดหลายเติบกับหาบกระตาหนึ่งครับผม แต่ว่าอาจารย์ปองกับมาซอยชีวิตได้อยู่ดอก
ได้อยู่ครับ
ไปรับเงินมา
เอาสิ
ฮะ
แบ่งกันแสนได้พอ
ฮะ
ไปไปรับเงินมาแล้วมาจ่ายค่าเลขให้พ่อ
เว้ย
โอ้ยว่าจะ
อีหลีบ่เฮียอย่างนี้เฮีย
เอาก็อีหลีตัวละบ่หั่นนี่
โอ้ ยแต่ว่า
อืม
อันนี้มันถือหกพัน
อืม
เจ้าคูณไปโดดประมาณจักเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
จังสิซ้ำข่อยซื้อขวด
โอ้ หกพันคุยมันจะเจ็ดแปดเทื่อมาแกงมาเบิด
โอ้ยเหงื่อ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 ออก
บ่แม่นเฮือหรอกพ่อเจ้าน่ะยางตาย
อยากตาย
อืมบอกพี่น้องนะขอบคุณเด้อ
ขอบคุณครับ
ผู้ใดมาขายน่ะจำหนาแล้วเด้อบ่
ฮะ
ผู้ชายหรือไม่ยิ่ง
ผู้ชายครับ
แท้ว่าดอนหวายน่ะบ่พ่อ
คนใหญ่อีหยังล่ะทั้งพุ่นล่ะครับ
แม่นบ่เรามาภาษาเมืองเลยอยู่บ่
แม่น แม่นครับ
บ่โอ้ยบัดนี้ถ้าเข็นหน้าแล้วฮะนะรับหน้าบอกแล้วมาเด้อเฮาที่เฮาอีเลี้ยงขนมแล้วแล้วก๋วยเตี๋ยวสาบาทนะ
ครับ โอ้ย โอ้ได้ครับได้
โอ้ยเลี้ยงมาพูดให้เราจักทาเมื่อยแล้วเนี่ยจักร้อยสองร้อยให้กำลังใจ
เดี๋ยวสิเอิ้น เดี๋ยวสิเอิ้นมาให้เบิ่งดอกกันบัดนี้
เออ
ลำหน้าซื้อแล้วเราอีกบัดนี้
เออขนาดนั้นเลยคืออืม
เพอเราให้กำลังให้โชคตัวนี้
แต่ว่าข่อยดิเศร้าซื้อแล้วล่ะ
ยังอายคือว่านั่นน่ะ
ข่อยเบิดหลายแล้ว
อ๋อโอ้ยสู่ต่อไป
ไปมือนี่ไปตัดอ้อยห้องบัดนี่
ฮะ
ตัดอ้อยใส่นี่ค่าเลข
อ้อยมันบ่ทันไง
ลอยพ่อใหญ่กะยามัน
ช่วงนี้เขาปลูกมัน
บุ้ยสามศูนย์หก
อืม
อุ้ยเฮาอีมีบุญจังสีบ่หวะ
มี
งวดก่อนจะถึงล่าสุดก็จะได้จับไปเมืองเลย พี่เจ้าแลนลงนำอยู่หวยกระทิ่ง
แม่นครับ แม่นครับ
อันนี้ฝันหมดหรือว่าตั้งใจซื้อหรือซื้อ
เออตั้งใจซื้อๆเนี่ยครับ
บ่ฝันมาหยังเลย
บ่ครับ
ก็จะฝันตัวนั้นมาแล้วงอนโกวนว่ามันเสียห้อง
โอ้
เจ้าที่หนึ่งหมู่
นอนแล้วเด้อ
ขอบคุณนะขอบคุณโชคชะตาน้ำผ้าที่เฮ็ดให้ถือหวยถือลอตเตอรี่รอดนี้ได้พี่น้องเด้อซื้อซื้อสองใบอีเล่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับสองใบเขียนๆเนี่ยแหละครับ
เงินเงินอายเนาะนี่เนาะ
เลือก ครับเงินอายครับ
เอาอีหลีให้แบ่งให้ใส่น้ำเนี่ยพี่เอาจังสี่หมูกระทะจังชุดหนึ่งไป
ได้ ได้ครับ
เนาะ
ครับ
จะหาร้อยเนาะ
ครับ
พอมึงกินมาหมูกระทะนี่
อืม
พอยังเออไม่พอยังไงมีส่วนไหนส่วนเสียบ่นี่
อืม
กินกินกิน
กะทีมากินอยู่เฮือนเท่านี้นะครับ
ฮะ
ได้ไหมมันต้องได้ไหมลูก
เบิดจักบาทถามอีหลี
สองพันสอง
สองพันสอง มักตอนได้เรื่องวันนี่
ฮะ
ถามมาเจ็ดสองได้ซื้อ
เจ็ดหาห่วย
ตัวเดียวกันนี่บ่
เออ นั่นนั่นมือรถเท่าน่ะมักลายนั่น
อืมพ่อ
ผมจะบอกพี่น้องครับเจ็ดหาหาเจ็ดผมซื้อตัวละหมื่นคูณหมื่นครับ
พ่อพ่อ
ยังผมคือว่าคอยจัง
หมื่นคูณหมื่น
ชัดเจน
เห็นบ่ล่ะเจ็ดหาเห็นบ่ล่ะ
รถไฟเหรอ
เจ็ดหา
รถไฟเหรอ
รถพอยังไง
พ่อพ่อ
ขนาดนี้อีหยังขี่รถกระบี้
โอ้มันมันจีกว่า
เฮ้ยพ่อเฮ้ยพ่อ
ฮะ อีหยัง
อะไรเรามากินแล้วพ่อ
อีหยังเกาะ
เรามากินแล้วเนี่ย
อีหยังเกาะ
ยังตัวไหม
มากินรถ
มึงมาบอกใกล้ตีนผู้จัดการกูทบาทนี่
มา
อีนี้มาพี่
เบี้ยไปเลยจะบอกเลย
โอ้ เจ๊ไปเถอะ
ฮะ
ไปแล้วอะ
เตรียมตัวหาคืนเงินเฮา
ไปขึ้นเงินบ่
ตัว
เดินทางบ่ไปสันไป
เตรียมตัวหาคืนเงินตัวไป
ผู้จัดการ
ไปสตาร์ทรถ
พาไปขึ้นเงินนะ
สตาร์ท
ไปซื้อซีนดัดดีใจกับอาจารย์ป่องนะครับที่นะฮะตอนนี้นะครับผม นะครับ เพื่อนก็ได้ขึ้นเงินแล้วโอ้ยเนี่ย เพื่อนก็ได้อันนั้นแล้วนะครับ ผมกับบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมอาจารย์ปอง
ครับ
ที่ไปใส่ของมะแรง
ฮะ
คิดว่า
ไปหาขาของแล้ว
ฮะ
หาขาของ
โอ้ยมาบอกตั้งสันบาทนี่
โอ้ย
โอ้ยยะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮะ
ก็บ่ได้ไปไปหาหมองนั้นขาของอยู่เฮ้ย
บรรยากาศจับกล้องให้ดู อืมนะครับสิไปขาของเสียเกาะ
ฮะ
สิไปขาของเสียเกาะ
โอ้ยขาของฉันนี่ละ
ใส่เราทีนี้มาตรวจอีกข้อหนึ่งดู
เอาเพื่อความมั่นใจไอ้
ฮะ
เพื่อความมั่นใจเอา
มาไม่ต้องเห็นข่อยดอก
เอาเนี่ย เอา
ข่อยบ่ถือเลข
เอาเนี่ยเพื่อความมั่นใจ
อื้อหือ
ตัวใบข้างบนกับสามศูนย์หก
เลขหนาเนาะ
เลข สามตัวหนาครับ
สามศูนย์หก
แม่นครับ
สามสี่แปด
แปดครับแปดมันแปด
เลขหลักสิบแปด
ครับ
โอ้ยควันมันสิดวงดีมันไปขี่กับพ่อเห็นตัว
แม่นครับ
เอาดวงบ่ดีไปเก็บเห็ดกับพ่อขี่แม่นคือตะข่อยนี่แหละ
เออขี่ผู้พ่อ
พ่อตายตะขี่
ขี่ผู้ร้องดีแล้ว
อืมโอ้ยขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อเฮ็ดท่าดีใจให้บ้างไหมเนี่ย
ฮะ
บ่บ่ละอันนี้อันนี้มันก็แจ้งเขาจะขาหมูบ่นี่อยู่
ฮะ มันมันโมเมนหมู
ฮะ
มันโมเมนหมู
ไม่ยังสั่น
อ่าอันนั้นละคล้ายๆ
หมาหรือแมว
หมา
ฮะ
หมาหน่อย
หกพันบาทนี่เฮ็ดหยังกอบบอกพี่น้องแฟนคลับด้วย
ฮะ
เฮ็ดบุญเนาะหล่ะเนาะ
ว่าแม่นครับช่วงนี้ก็โควิดก็เฮ็ดบุญ
เออเนาะเฮ็ด เฮ็ดบุญนำเฮ็ดท่านแหน่ก็เฮ็ดละเฮ็ดทำให้ได้ละ
ครับ แม่นครับ
เออเอา
ซื้อหมูกระทะมาเลี้ยงครอบครัวน้ำเนี่ย
เออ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 
แม่นครับจำนี่แหละ
เอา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 ทั้งอุบลกับแบ่งไปนั่นล่ะ
ได้ครับ
อีแม่ทั้งอุบลนั่น
ครับแบ่งทั้งเบิดแหล้วครับ
เออ เออ
นั่งอยู่นี่ก็สิพูดละห้าบาทสองบาทเนาะ
ไอ้ว่าเงินหกพันเฮาไปเฮาเอาไปซื้อรถเกี่ยวเขาเนาะคันหนึ่งเนาะ
หือ
ซื้อรถเกี่ยวเขาแล้วปุ๊บเฮาก็ไปซื้อเอาไปซื้อดินจักสามไร่ไม่แต่ปลูกเขาเออ
หกเงินหกพันอยู่บ่ครับ
เออ แล้วบัดนี้ก็ไปแต่งเมียจักสองแสน
บ่พอหรอก
ฮะ
เงินหกพันเนี่ยมันเงินเป็นล้านได้
บ่พอติ <laughs>
เงินหกพันเนี่ยมันเงินล้าน
ฮะ
เงินหกพันได้มันเงินล้าน
เอาติ
ที่มาซื้อดินสามไร
โอ้ยข่อยละเมอยเลยจะทำว่าออกกักกันกักกันแน่เนี่ยเจ็ดสองเจ็ดออกสองเจ็ดสอง
ปานจักเนาะ
โอ้ยเนาะอีพออีแม่เอ้ยเอาผู้ใดโชคดีก็อยู่ดีมีแห้งนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ผู้บ่ถือก็สิฟ้อนออกพ้นเก่าหั่นละ
งวดหน้าสู่ต่อไปครับ
เออ เออ
งวดหน้าสู่ต่อไป
สู่ต่อไปอยู่ดีสำบายพ่อกับไม่งวดสิมา มันมาในแห้ง
ครับ
ขอบคุณสู่อามศูนย์หกกับหนึ่งแปด
ในหมู่
ขอบคุณสองเจ็ดหมาขี่รถ อยู่ดีสบายเขาก็เลยสบายดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ